สวัสดีค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ประคำสวยนี่คือประคำหรือว่าประเกือมค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่มูลค่าค่อนข้างจะสมราคา เพราะว่าเป็นงานทำมือค่ะ ถือว่าความรู้ตรงนี้ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าประเกือมประกำหรือว่าเครื่องเงินคืออะไรนะคะ ซึ่งประเกือมนี่เป็นภาษาเขมรหมายถึงประคำเป็นคำที่เรียกเม็ดเงิน เม็ดทอง รูปทรงกลมที่นำมาร้อยเรียงเป็นเครื่องประดับคอ หรือว่าเป็นกำไล โดยมีรูปแบบดั้งเดิมของประเกือมมี 13 แบบคือ ถุงเงิน หมอน แปดเหลี่ยม หกเหลี่ยม กรวย แมงดา กระดุม โอ่ง มะเฟือง ตะโพน ฟักทองจาน หรือว่าตะกรุด มีขนาดตั้งแต่ 0.5 จนถึง 3 เซนติเมตร แกะลวดลายที่เลียนแบบมาจากธรรมชาติ ซึ่งก็คือลวดลายที่มองเห็นคือลายดอกบัว ลายตาราง ลายดอกพิกุล ลายดอกจัน ซึ่งการทำประเกือมของอำเภอขวาวสิรินจังหวัดสุรินทร์นี้นะคะ มีตำนานกว่า 300 ปี เพราะว่าผู้ที่เป็นช่างนี้ได้อพยพมาจากกัมพูชา ซึ่งเกิดกรณีพิพาทกับเวียดนาม ชาวเขมรกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีฝีมือช่างทำเงิน และก็ทำทองได้อพยพออกมาตั้งอยู่บริเวณตำบลขวาวสินรินทร์หรืออำเภอขวาวสิรินทร์ในปัจจุบันนะคะ คือการทำเครื่องเงินประเกือมเนี่ยที่บ้านโชค บ้านสะดอ และก็บ้านขวาวสินรินทร์ซึ่งนะคะในชุมชนนี้มีฝีมือหลายท่านเลยค่ะ ที่เป็นช่างทำฝีมือนี้ ซึ่งการผลิตประเกือมนั้นเริ่มจากการนำเม็ดเงินบริสุทธิ์มาหลอมให้ละลาย หล่อเป็น แท่งแล้วก็รีดให้เป็นแผ่นบางๆ ด้วยการใช้ความร้อนจนอ่อนตัว ตีแล้วก็รีดด้วยเครื่องจนมีความบางประมาณ 8 มิลลิเมตร แล้วก็นำมาตัดตามรูปแบบของลูกประเกือมที่ต้องการ แล้วก็ม้วนเชื่อมให้เป็นเม็ดตกแต่งริมขอบด้วยการปิดฝาด้วยแผ่นเงินเล็กๆ ลักษณะโค้งนูน แล้วก็ปิดขอบด้วยเส้นลวดเงินให้เรียบร้อย แล้วก็อัดชั้นให้แน่นจนผิวเงินด้านนอกตึงเรียบ แล้วแกะลายให้งดงาม เสร็จแล้วก็ใช้เหล็กแหลมเผาไฟให้ร้อนแทงทะลุชั้นให้เป็นรูสำหรับรอยต่อนะคะ แล้วก็ทำเป็นเครื่องประดับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ง่ายสำหรับการที่จะได้ใส่เครื่องประดับที่เรียกว่าประเกือมหรือว่าประคำนี้ เพราะนั้นคุณผู้ชมที่ได้ซื้อไปนะคะ มูลค่าจะอยู่ที่ราคาหลักพันต้นๆจนถึงราคาหลักหมื่น เพราะว่าทำจากเงินแท้ 100% ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าประเกือมเป็นงานช่างเครื่องประดับเงินทองรูปพรรณแบบเขมรที่รักษาเอกลักษณ์รูปแบบลวดลายและวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมด้วยเงินแท้ 100% ชมแล้วคุณผู้ชมอยากได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าต้องไปซื้อทุกวันก็มีขายที่ ศูนย์โอท็อปอำเภอขวาวสินรินทร์แต่มาไม่ได้คุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ทุกวันเสาร์มีขายค่ะหลายเจ้าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นราคาตั้งแต่หลักพันต้นๆจนถึงหลักหมื่นมีสร้อยคอมีกำไล มีโชเกอร์มีมากมายสำหรับเครื่องประดับประเกือมนี้เลยค่ะสนใจก็ไปซื้อกันได้ที่ตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ที่เขามาขายทุกวันเสาร์มีตลอดปีตลอดไปนะคะตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์แต่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวสุรินทร์โดยบังเอิญก็ไปศูนย์โอท็อปที่บ้านขวาวสิรินทร์อำเภอขวาวสิรินทร์นี้ห่างจากตัวเมือง20กิโลไกลเกินไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการมาเที่ยวสุรินทร์มาทีเดียวให้ครบในวันเสาร์ได้มาช้อปปิ้งผ้าไหมเมืองสุรินทร์และได้เครื่องประดับสวยๆที่ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะคะสวยสมราคาค่ะหลักพันต้นๆจนถึงราคาหลักหมื่นให้คุณผู้ชมได้ความรู้สำหรับคลิปนี้เลยจ้า